อยากได้ยังขึ้นหน่อยกระทะเจี๊ปองอยากได้กระทะเจปองเออบวชจักพงศาเลยนี่ยศัพท์หงพงศาเออกำลังเข่าปี๊นิบอ่ะผู้บพงศายนี่ซื้อจะได้ผู้เงีมงามๆเสือจุดเสือแม่ปัจจุบันนี่เด้สมณานีคัมซัมณานีเสือนี่เฮียนห้องได้เลยขึ้นหน่อมอสองเออมอสองปัดจุบัเด้เมื่อมือสี่คาวนี้แกขึ้นมอสองเออมอสองพร้อมกันเนาะ จะได้เขาเป็นสาเปีนี้มวนอยู่บ่ะมวอยูมวนเนาะจะได้ลูกไว้พระสาวหัวมวนนำเขาอยู่ที่จะได้มาบวชดีมามาดับนิสัยบริวารจะได้มาเฮียนเนาะหรือว่าเพิ่มเติมเนาะเพิมมาดับนิสัยตัวเองเนาะเขาเคยขี้ขานอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่ี่กระดูมันเนาะเออเก่งายดีหลายสาธุ <laughs> โอ้เต่ามือนี่บินบินบาทบ่ขาหน่อยไม่เอ็อัวปัจจุเื้อนี่บินบาทใส่ไหนสายใหญ่ปัจจุคัมเด้์สายพูนสะอาดสายพูนสะอาดแต่ละมือนี่ถืออาหาันนักอยู่ตีนักเน,นาะแต่ละมือนี่เรา,าบุษย์ยังขเขาหน่อยเต้าทาเขาดนะจดเนาะปัจจุคัมเดย์ยังกินจียังกินจีเออปัจจุหน่อยสยับปีติโยเล้หรือปัจจุหน่อยใช่แล้วลองลองเล่าสับปีติโยบ้างละสับปีโยเออนบน้ำตีมันจริงงาม สพีตโยวิวันสันตุสันโรโควินาสันตุมาเตภวันวันภะไรโยสุขีตีกายโกภะวะพิวาธนสินสนจังบุตตาปัญญโยจัตตารุธรมมาวัฏทันติอายุวันนสุขังพลังเออจัดสูรจันทรหำได้ปะอธิสิเมไดปะไดอะลองลอเล่าบง Mata asimi, akasimi, yatimi, tasa, kacami, peta, nangdaki, nangdau, sabu, fe, kata, manu, sarang, nahiru, nangwa, soko, wanya, wanya, pari, matanya, ewang, tirantinya, tanyo. Toleti. Anya cokot takina tina sakam misu pati tita tika latang hitanya sata nasu upa kapat tisonya tita moca anya nita situ beta na pusa jaka tau rara paran cabi kuna mano pati nang tumehi punya pasutang ana pakan ti. Satu keng lai keng keng macam si ni bau ti kata cepong na au ba? Au. Eh au no. Tuh leng ni wai หกโมงเนาะบัดไวพระเสาร์เดแมนแมนบ่โมทนาบุนนํำเด้อเก้งเลยเด้เราบทสูตรบ่บเอากระเด็นเนาะกระทาเจปองเนาะเออกระทาเจปองนี่นึ่องมีเขาต้องต้องมันอ่านเด้อกระทาเจปองสองมันว้าวสามมันฟังสี่มันเขียนสี่อันกระทาเจปองหรือว่าคนว่าเขาอยากใส่เพิ่มเติมจะให้เขาชื่ออีกนี่เขาต้องใส่กระทามุมจันทร์หน่อย มันจุ่มเฮ้ยเบงมีก้อนตีกระทาเจี๊ปองเด้ออ้าอิงอ้อเอาวาเบิงอ้าอิงอ้ออ้อสูตอ่เขียนเอาเหียนอามัดอาอคัดหัวใจเอาอใครเห็นดูเอาอพูดเห็นเนาะเด็ได้ได้เลยจุดคำได้แล้วเด็เด็เบิงว่ะวะไม่เบงกระทาเจี๊ปองเบิอ้าอิงอ้อสูตรออเขียนอ่อเหียนอ่อมัดอ่อคัดหัวใจอ่อใครเห็นดูอ่อพูกเห็นเนาะหน้าจำจิตหมู่จำใจพูดจำไว น่าจำให้ด้วยน้ำมูกทายะเออเอาสาธุน้ำตีสาธุตีสาธุว่าเป็นบ่ว่าให้จัวให้จัวคำว่าก่อนจากนั้นจัวเสือว่าน้ำลังจัวจัวคำว่าลองว่าเบิ้งเออลองลองว่าเบิ้งอ่ะอิงออเออนบน้ำตีนบองออ๋ออ๋ออตู้อ๋อสู้อ๋อเขียนอ๋อเขียนอ๋อยนออเขียนอ๋อมัดอ๋อมัดอ๋อขัดหัวใจอ๋อขาดถัวใจอ๋อไข่ห็นลูก อ๋อค่ะเห็นดูเอาฟูเห็นเงาอันฟูเห็นเงาหน้าจำคิดหน้าจำคิดโมจำใจโมจำใจพูชจำไว้พูชจำไว้คาจำให้คาจำให้อย่าให้ลืมลงอย่าให้ลืมล้อมเดินน้ำมูทาย่ะเดินน้ำมูทายงะฮ่าฮ่าฮ่าสาธุโอเคงง้อจุหน้อเราพุชซูเด้อบันี้เด้อได้กระทาตัวนี้หรืเด้อเออ คันว่าเขามีกระทาใจป้ปองนี่กระทามุมจันเนี่แห้งเขาเกง่งนะคันว่าจกระทามุมจันดูดูดูดใส่กระทามุมจันหด้อยคัน่เด้อเีือนสามานี่<อ>ต้องเราบุรสูตรใส่กระทามุมจัน,นคือว่างๆจัสิเนี่ต้องใส่กระทามุมจันคือเกาขาคันว่าใส่คูมือคูมือนี่เขาเกงเ่งหรอด้มันปองเลยหรอคันว่าคันว่าเขาใส่กระทามุมจันเอาขอบใจเด้อคัน่เด้อขอบใจละลาย